ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ragnarok Online นะครับก็ช่อง TuM สองสามสองเก้านะฮะเดี๋ยวนี้เรานะฮะพาไปเปลี่ยนไฮคลาสกันดีกว่านะฮะรู้สึกว่า ผมเคยทำคลิปเปลี่ยนไฮคลาสหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะฮะนี่ฮะแล้วขั้นตอนแรกครับมาเมืองอิสุนะฮะแล้วก็นั่งเรือไปเลยไปเมืองจูโน่นะฮะ เราก็เสียค่าบริการฮะ หนึ่งพันสองร้อย เซนนีนะฮะ แน่นอนนะฮะหลายๆคนนะฮะที่นะฮะกำลังจะมาเปลี่ยนไฮไฮคลาสเนี่ยก็น่าจะฝ่าฟันพอสมควรนะฮะในการเก็บเลเวลนะฮะช่วงนี้นะมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะฮะแจกคงแจกคอร์สอะไรฮะหมดน่าจะหมดวันที่สิบเอ็ดนี้ฮะก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังจะ fight อยู่นะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆรอนะฮะ จะเป็นสถานีจูโน่ตอนไหนนะฮะเราก็รอไปครับตรงนี้ฮะ พอเรามาถึงตรงนี้เสร็จสับแล้วนะฮะเราก็นะฮะทำการเดินนะฮะมุมที่เราจะไปคือมุมด้านบนนะฮะฝั่งซ้ายด้านบนเรานะหรือว่านะฮะภาษาที่เกม Ragnarok ส่วนใหญ่เขาเล่นกันก็คือประเอ่อประมาณเลขเลขเจ็ดนะฮะตรงนี้ไปได้หรือเปล่าตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะ เราก็จะเดินนะฮะลงมานะฮะง่ายๆอย่างนี้ฮะเข้าไปนะฮะ เราไม่ต้องไปทำอะไรมากมายครับบางคนนะครับเดินมาตรงนี้ครับผมก็หลงเดินมาตรงนี้เหมือนกันนะฮะนึกว่ามันจะมีทางวาร์ปออกไปได้เร็วขึ้นนะเราก็เดิน นะฮะกดคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วเดินมาแบบปกตินะฮะลงวาร์ปข้างล่างไปครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นนะฮะแผนที่เมืองของจูโน่เลยนะฮะเดี๋ยวเราก็ทำการเดินไปได้เลยนะฮะสบายๆนะฮะตรงนี้ นี่ฮะเดินอย่างนี้ก็จะ ง่ายนะฮะแล้วก็เบี่ยงซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงนะฮะแล้วก็มาเจอวาร์ปนะฮะตรงนี้ฮะ ถือว่าเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะฮะถ้าเกิดคนมาถูกนะครับว่าตรงนี้ฮะจะมีวาร์ปตรงนี้นะครับสำหรับเปลี่ยนไฮคลาสนะ สำหรับใครที่จะเปลี่ยนนะฮะเล่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะฮะต้องเปลี่ยนไฮคลาสจะต้องมาที่นี่กันหมดนะฮะแล้วพอเราเปลี่ยนไฮคลาสแล้วเราก็ต้องมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดนึงนะฮะแต่ในชีวิตของเกม Ragnarok ที่เราเล่นเนี่ยก็มีแค่สองครั้งเท่านั้นนะฮะที่เราจะมาตรงนี้นะฮะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยให้เรานะทำการนะครับเดินเข้ามานะฮะ เดินเข้ามานะแล้วเจอตรงกลางฮะให้เลี้ยวขวาขึ้นไปข้างบนนะครับ เลี้ยวขวานะเดินนะ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะว่าอยู่ยังไงก็น่าจะอยู่อย่างนั้นนะฮะ นี่ฮะพอเราเจอตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะให้เราทำการคุยฮะอันนี้จะเป็นตัวดูดเงินสำหรับเรานะสำหรับเพื่อนๆนะที่มานะต้องให้เตรียมเงินมาด้วยนะครับหนึ่งล้านนะสองแสนแปดหมื่นห้าพันนะฮะเซนนีของเรานะ นี่ฮะมาเอามาให้เอ่อพอดีเป๊ะๆนะผมไม่แน่ใจว่าคนที่เอามาเยอะกว่านี้ เขาจะหักหมดเลยหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้นะหรือว่าจะทำการเอ่อนะฮะชำระตรงนี้ไม่ได้หรือเปล่าตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพอเสร็จปุ๊บแล้วเราขึ้นไปข้างบนตรงนี้ครับคุยกับหนังสือนะฮะตรงนี้ครับเขาจะมีเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังนะ แล้วเราก็ทำการกดไป เออแล้วส่วนหนึ่งนะฮะผมลืมบอกไปนะครับว่าคนที่จะมาเปลี่ยนนะฮะอย่าลืมนะฮะ อัพนะดู skill เรากับดูนะฮะ status เรานะ อัพไปให้หมดเลยนะฮะ คำถามคือว่าทำไมต้องอัพหมดนะพอเราเปลี่ยนไฮคลาสนะฮะเราก็จะเป็นโนวิดอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเสียดายนะเอ่อพวก point skill นะฮะ พอเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยให้เราเดินลงมาข้างล่างนะครับเดินลงมาข้างล่างให้สุดเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นนะฮะเดินลงมาครับ นี่ครับเดินนะครับลากลากยาวเลยครับเมื่อกี้เราอยู่ข้างบน แล้วทีนี้เราเดินลงมาข้างล่างแล้วจะเจอบันไดตรงนี้ครับและให้เราเลี้ยวเข้าไปนะครับ พอมาถึงตรงนี้อีกก็เดินอีกเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ผมจะเร่ง speed นิดนึงนะครับเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะไกลหลายกิโลเหมือนกันนะฮะ เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ พอเข้า warp เสร็จปุ๊บแล้วตรงนี้จะเป็นทางนะสี่แยกนะให้เราทำการเข้านะฮะไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะเจอทางสามแยกนะฮะ ถ้ามาอย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่ใช่นะฮะเราเดินย้อนกลับไปนะครับ เดินเข้าเดินเข้าไปใหม่เดินย้อนกลับไปเดินเข้ามาใหม่ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะเอ่อนะครับไม่ได้ให้ทำการเปลี่ยนช่องมั่งนะฮะ พอมาตรงนี้อ่าเราลองเดินไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านะพอเจอทางสามแยกอย่างนี้แล้วนะบางคนนะฮะมาเจอทางสามแยกเนี้ย เวลาเราเลี้ยวเข้าไปอ่ะมันยังมันยังไม่ถึงหน้าที่เราจะต้องไปต่อฮะให้เราทำการเดินใหม่ครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีสูตรตายตัวอะไรทั้งนั้นนะครับว่าคนทำแล้วจะผ่านนะฮะ ก็จะต้องใช้เอ่อนะฮะระยะเวลาในการทำนิดนึงนะฮะบางคนโชคดีหน่อยก็จะเข้าได้เลยนะฮะอ่าเนี่ยครับถ้าเกิดเข้าอย่างนี้เหมือนเอ่อเหมือนผมอย่างนี้ครับก็ถือว่าโชคดีหน่อยนะครับไม่ต้องเดินหลายรอบนะ พอมาถึงสีฟ้าๆอย่างเงี้ยแล้วนะฮะเราก็ถือว่ามาถูกทางแล้วนะให้เราทำการเดินไปนะเรื่อยๆนะ จุดวาร์ปนะครับที่เราจะเข้านะฮะก็คือตรงกลางข้างล่างนะฮะ ที่เป็นหลุมอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เราก็ทำการจะเดินมันจะมีวาร์ปหลอกเราด้วยนะฮะนี่ฮะเราต้องคอยนะฮะระวังนิดนึงนะฮะ อย่าอย่าเข้าไปนะฮะเราก็กดดีๆนะฮะนี่ฮะแล้วก็เดินตามทางไปครับเรื่อยๆ เข้าว้าไปนะครับ พอเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราต้องไปคุยกับเครื่องจักรนะฮะ ซึ่งนะหลายๆคนนะที่มาเสร็จ มาอยู่ตรงนี้นะครับ เอ๊ะพี่ทำไมผมคุยอะไรไม่ได้เลยตรงเนี้ย แล้วผมจะไปกดยังไงเนี่ย ผมมาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย นะฮะ ให้นะฮะใจเย็นๆก่อนนะฮะ ตรงนี้ยังไม่ใช่ที่ของเรานะฮะ เราต้องเบี่ยงออกมานิดนึงนะฮะ นี่ฮะ เป็นแท่งตรงนี้ฮะ ให้เราเดินขึ้นไปบนแท่งเลยนะฮะ เดินขึ้นไปสุดเลย แล้วลองหาดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนครับ อ่า นะฮะ เราจะเจอตรงนี้ให้เราทำการกดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วเราก็จะมาหน้าตาที่คุ้นเคยนะครับ ว่าตรงนี้เป็นสถานที่ <laughs> ที่คุ้นเคยหน้าตากันดีมากเลยนะฮะ ว่าตรงนี้ภาพความทรงจำนะฮะยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะ หมู่บ้านลอยฟ้าของเรานะ ให้เราเดินขึ้นมานะฮะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะ พอตรงนี้มีคลิกนิดนึงนะฮะว่า หลายคนให้สังเกตซ้ายขวาดีๆฮะ พอเราเปลี่ยนไฮคลาสแล้วเนี่ย เราต้องมาเปลี่ยนอาชีพนั้นๆตรงนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับว่าแต่ละแต่ละอาชีพตรงนี้จะมีหมดเลยนะฮะ ให้เพื่อนๆลองอ่านดูได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Lord Knight Assassin Cross นะฮะ Wizard High Priest อะไรครับ นี่ฮะ ตรงนี้จะมีหมดเลยนะ พอเราเปลี่ยนเป็น Novice เสร็จแล้วนะ ให้เรามาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งฮะ เพื่อทำการคุยกับตัว เอ็น พี ซี พวกนี้นะฮะ ที่มีอยู่แต่ละอาชีพนะครับ จะมีครบทุกทุกอาชีพเลยนะ ให้เราเลือกเปลี่ยน สายที่เราต้องการจะเล่นอย่างเดียวเลย แต่สำหรับคนที่จะเปลี่ยนเป็นนะฮะ ไฮ ไฮคลาส เราก็เดินขึ้นมาข้างบนนะ มาคุยกับนางฟ้าคนนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการคลิกคุยได้เลยนะฮะ เขาก็จะส่งเจ้าไปเป็นโนวิสอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะถูกส่ง กลับไปที่เมืองเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้คือขั้นตอนการเปลี่ยนไฮคลาสนะฮะ สมบูรณ์รูปแบบนะฮะ ตามตัวสองสองเก้านะฮะ ทำนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยทำไว้แล้วหรือยังนะฮะ น่าจะยังไม่เคยนะ เปลี่ยนไฮคลาสเคยทำแต่เปลี่ยนคลาสสามนะฮะ แต่ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเรานะขอไปนะฮะ ดูใน พี วี พี หน่อยแล้วกันนะฮะ ว่า จะมีใครอยู่บ้างหรือเปล่านะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า เอ่อ พี พี นะฮะ ยังจะเข้าได้อยู่หรือเปล่านะฮะ เลเวลนะฮะ แต่รู้สึกว่าตอนนะฮะ สมัย เอ่อ สมัยก่อนนะฮะ เลเวลหนึ่งเนี่ย ผมว่านะฮะ มันจะมีห้องเข้าได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะว่าเข้าได้เปล่า เดี๋ยวเราเอาพีทมาเดียวเงินนิดนึงนะฮะ
It's just spinning. Try to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ไปฮะ เดี๋ยวเราไป ไปตะลุย พี วี พี กันหน่อยนะฮะ ดูนะว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษหรือเปล่านะฮะ
That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be.